เรารู้สึกว่านี่คือความฝัน คำแรกที่เขาบอกมาก็คือว่า พี่แคท พี่ขาขาด หนูบอกว่าเฮ้ยพูดเป็นเล่น ตั้งแต่เด็กๆนะครับเริ่มเล่นสเก็ตบอร์ด เวกบอร์ดจักรยานไปขี่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ครอสชอบมากผมมีความฝันนะว่าผมเนี่ยอยากจะขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในป่า เข้าไปนอนในป่าและแบกขนมไปบ้านเด็กดอย happy ละ แล้วก็มาประสบอุบัติเหตุกับมอเตอร์ไซค์คันนี้ วันนั้นจำได้เลยไปถ่ายรายการผมเป็นคนนำถ่ายทำเสร็จแล้วก็กลับบ้านบอกเลยว่าให้ระวังมากๆอย่าขี่เร็ว แต่กลายเป็นว่ามาเจอเขากลับรถในที่ห้ามกลับแล้วก็เข้ามาชนเรา อาการก็คือคิ้วแตก ข้อมือหักซี่โครงหักทิ่มปอดเลือดออกในปอดสะโพกหักแล้วก็ขาขาด แพทย์ถึงสามท่านเนี่ยท่านลงความเห็นว่าตัดทิ้งเรียกว่า save life การรักษาเนี่ยมันไม่จบแค่ตั้งแต่วันผ่าตัด ผลออกมาว่าผมติดเชื้อเข้าสู่กระดูกอาจจะต้องมีการตัดเพิ่ม ตรงนั้นแหละ แคร์คุณกว่าใครเนี่ยก็เลยเข้ามาช่วยเลือกโรงพยาบาลดีๆให้เลือกคุณหมอที่เก่งๆให้เพื่อจะได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมให้ได้เร็วที่สุดตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันโฟลว์มากๆเราไม่อยากเกิดอุบัติเหตุ แต่พอมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเนี่ยถ้าเกิดผมไม่มีประกันตัวเนี้ยผมว่าผมแย่แน่ๆแมตช์แรกที่อยู่ในโรงพยาบาลสามสิบวันเนี่ยก็ประมาณล้านเจ็ดถ้ารักษาอื่นอีกเยอะแยะเต็มไปหมด ถ้ามีประกันเนี่ยกรุงไทยแอกซ่าคุ้มครองครบก็คือหนักแน่นอน ก็เลยมีความกังวลว่าเราใช้ประกันเขาเยอะขนาดนี้เขาจะคุ้มครองเราต่อไหมก็เขาก็ดูแลเราต่อ เอาพูดง่ายๆครับอันนี้จะเป็นประกันอันเดียวที่ผมจะต้องกอดไว้ตลอดชีวิต <laughs> แรกๆเลยมันแย่มากคิดเยอะมากใครจะเลี้ยงดูครอบครัว สิ่งหนึ่งที่เข้ามาเปลี่ยนความคิดผมวันนั้นเลยคือเฮ้ยฉันขอลุกขึ้นจัดการตัวเองให้ได้เร็วที่สุด ถ้าเกิดฉันเข้าห้องน้ำเองได้อย่างอื่นไม่ต้องห่วงแล้วทำได้ทุกอย่าง กำลังใจหลักๆเป็นลูกๆลูกๆเนี่ยเข้าใจที่พ่อเป็นแบบนี้แล้วก็พยายามที่จะเป็นทีมเวิร์กช่วยในบางเรื่องที่เขาช่วยได้ภรรยาเนี่ยเขาตัวเล็กๆก็ต้องแบกรถเข็นขึ้นรถคุณแม่ผมก็สำคัญน้องๆที่บริษัทเพื่อนทุกคนก็มาให้กำลังใจวันหนึ่งต้องไปวิ่งกันให้ได้นะไปเตะฟุตบอลให้ได้นะ เราก็รู้สึกเรายังมีความหวังที่ว่าเราจะได้กลับไปทำอะไรให้ได้เหมือนเดิมอีกครั้ง พอไม่มีขาปุ๊บเนี่ยผมก็เลยเกิดนิยามให้กับตัวเองใหม่ <laughs> ก้าวเดียวไม่ถอย ถ้าคุณได้ลองทำมัน ได้ลองแบบคลุกฝุ่น หรือลองบู๊กับมันดู สำเร็จไม่สำเร็จไม่เป็นไรแต่หมายความว่าคุณได้ขยับออกจากจุดเดิม